สวัสดีค่ะ JK โนพามาชมสวนมะม่วงนะคะ พื้นที่ 2 ไร่ค่ะ อยู่ติดถนนคอนกรีตด้วยนะคะ ท่านใดที่กำลังมองหาที่ดินนะคะ ไม่ว่าจะสำหรับสร้างบ้านทำบ้านสวนทำโคกหนองนานะคะ ต้องการที่ดินแปลงสวยเดินทางไม่ไกลจากตัวเมืองค่ะ ในวันนี้นะคะ เราก็มีมาให้ชมกันแล้วนะคะ ที่ดินสวนมะม่วงค่ะ แปลงสวยพื้นที่กำลังพอเหมาะนะคะ ขนาด 2 ไร่ อยู่ติดถนนคอนกรีตค่ะ มีเพื่อนบ้าน มีไฟฟ้า มีประปาผ่านหน้าแปลงที่ดินเรียบร้อยนะคะ ด้านหน้ามีพื้นที่ที่ถมแล้วค่ะ สามารถปลูกสร้างบ้านได้เลยนะคะ ส่วนด้านหลังก็เป็นพื้นที่สวนมะม่วงค่ะทุกท่าน ได้ลงสวนไว้เรียบร้อยแล้วด้วยบรรยากาศดีๆค่ะ ราคาไร่ละ 480,000 บาทเท่านั้นค่ะ พื้นที่ 2 ไร่นะคะ อยู่ที่ตำบลสนามคี อำเภอเมือง จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ ห่างจากถนนเส้นสุพรรณดอนเจดีย์ 2 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ เดินทางสะดวกสบายไม่ไกลจากตัวเมืองนะคะ สิ่งอำนวยความสะดวกก็ครบครันค่ะ เรียกกันได้ว่าที่ดินแปลงสวยทำเลดีเลยทีเดียว ปลูกสร้างบ้านนะคะสำหรับอยู่อาศัยก็ได้ หรือท่านใดเบื่อความวุ่นวายนะคะ มาซื้อที่ตรงนี้ได้พื้นที่กว้างถึง 2 ไร่เลยนะคะ ไร่ละ 480,000 บาทเท่านั้นเองสำหรับวันนี้นะคะแอดมินก็ใส่รายละเอียดพร้อมเบอร์ติดต่อไว้ให้ใต้คลิปเรียบร้อย สนใจยังไงทักไปคุยกันก่อนได้นะคะ นัดชมพื้นที่จริงก่อนตัดสินใจค่ะ เพื่อประโยชน์ของท่านสำหรับวันนี้แอดมินลาไปก่อน สวัสดีค่ะ